สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกับนะสูตรแบ่งปันอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นสูตร เด่นวิ่งตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรเด่นวิ่งตัวเดียวนะครับนำมาแบ่งปันให้ได้ชมให้ได้พิจารณากันอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็ประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับสองห้าหกศูนย์นะครับสำหรับวิธีการคำนวณในสูตรนี้นะครับอ่ะเป็นสูตรฟรีที่นำมาแบ่งปันนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ วิธีทำในสูตรนี้นะครับ เป็นสูตร ทำง่ายๆ โดยใช้หลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหน่วยของสามตัวท้ายนะฮะหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าตัวอย่างนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เลขออกแปดเก้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับ นำเลขคงที่นะครับก็คือเลขเก้านะครับ มาบวกกับหนึ่งนะครับ ได้ผลลัพธ์นะหนึ่งบวกเก้าได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบนะครับ ก็นำมาลบกับเลขคงที่นะครับสิบ ลบสองนะครับเท่ากับแปด เพราะฉะนั้น เด่นวิ่งในงวดนี้นะครับก็จะเป็นแปดนั่นเองนะครับ ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า อ่างวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ แต่นะฮะ มาดูงวดที่แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวหลายท่านอาจจะยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองนำไปนะฮะ นำไปทำย้อนหลังดูก็ได้นะครับสำหรับสถิติที่หลายๆท่านจดบันทึกไว้นะครับ ก็ลองนำไปทำย้อนหลังดูนะครับว่าสูตรนี้นะ น่าจะนำไปใช้หรือเปล่านะครับน่าติดตามหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ มาทบทวนกันก็แล้วกัน ทบทวนกันดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ก็ สิบ หก ศูนย์ห้านะสองห้า หกศูนย์นะครับ ก็นำ สามตัวท้าย หกห้า หกสามห้านะครับ เท่ากับหก บวกด้วยเลขคงที่ก็คือเก้านะครับก็จะเป็นสิบห้า นะครับนำสิบห้าไปลบด้วยเลขคงที่ก็คือสองนะครับ ก็จะเป็น สามนะครับสามก็จะเป็น อ่าเด่นนะครับ เด่นสาม เลขที่ ออก แปดเก้าหนึ่ง สามห้า นะครับ วันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมานะครับ เลขออกสามตัวบนแปดเก้าหนึ่งล่างออกสามห้านะครับ อ่า ก็ตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับก็ ตัวเดียวสามนะครับเข้าล่างนะครับ ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับทบทวนง่ายๆนะครับก็คือนำ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับมาบวกด้วยเลขคงที่นะครับก็คือเก้านะครับก็จะเป็นหกบวกด้วยเก้าเท่ากับสิบห้านะครับหลังจากนั้นก็มาลบด้วยเลขคงที่ก็คือสองนะครับก็ใช้สิบห้าลบสองเท่ากับสิบสามนะครับใช้สามตัวท้ายตัวเดียวนะครับจะเป็นเลขเด่นนะครับ อ่าสามเป็นเลขเด่นนะเลขออกแปดเก้าหนึ่งนะล่างออกสามห้าอ่าสามก็เข้าไปนะครับ ก็ลองไปทำย้อนหลังดูหลายๆงวดก็แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็นำมาแบ่งปันกันหวังหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับพี่น้องสมาชิกพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับตัวท่านเองคือผู้ตัดสินนะครับ ก็ไม่มีสูตรใดเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกสิ่งอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับมีสูตรดีแต่ดวงไม่มีก็อาจจะนะไม่มีโชคไม่มีลาภนะครับตัดตัวเลขทิ้งกันหมดนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่มีดวงนะครับ ก็ตัวเลขนะ สูตรที่มีก็อาจจะนำไปใช้นะ คัดตัวเลข ไปซื้อแล้วถูกก็มีนะครับอันนี้ก็ฝากให้คิดกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับสูตรนี้นำมาแบ่งปันกันฟรีๆนะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการรีวิวสูตรให้ได้ชมกันนะครับก็หวังว่า จะถูกอกถูกใจกันจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามผลงานได้ดีตลอดมานะครับขอบคุณทุกๆไลค์นะครับขอบคุณนะฮะสำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามกันเป็นสมาชิกกันเพิ่มเติมนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับแนวทางต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกๆท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ